สวัสดีครับ สวัสดี FC กกแต้สตูดิโอครับ สวัสดีพี่น้องป้องไปสุภูทุกคนครับวันนี้ครับ เราอยู่ที่ จังหวัดกาฬสินธุ์ครับนี่สักกลินเป็นคนขับนะครับพี่โจแล้วก็ใครเอ่ยอยู่ข้างหลัง ใช่ละนานที่ใช่ละ
พุทธสารคาม
พุทธสารคามมวยกาฬสินธุ์บ่ โอ้มาทาน
วุฒละเวนะวุฒนักแก่
วุฒิศรีเมืองใหม่
วุฒสีเมืองใหม่
วันนี้เราทำการมาส่งวุฒิกลับบ้านครับนี่
วุฒิอุบล
มาส่งวุฒิ กลับบ้านมาวุฒิ
ครับผม
เพิ่นมานี่ได้ผู้แม่เพิ่น
เยี่ยมแม่ครับ
แม่ให้บ่
กลับบ้าน
ซอยนี้แม่นบ่เนี่ย
ครับผม
ซอยนี้ซอยนี้นะ
แม่คิดฮอดครับแม่คิดฮอด
บ้านอยู่ซอยนี้
เราต้องไปยูเทิร์น
ยูเทิร์นเรามาเจอข้างหน้ากลับมานะครับแม่ขึ้นฮอดมาวุฒิกาฬสินธุ์
แม่คิดฮอดเลยมาหาแม่
โอ้แล้วครับว่าแม่ด่าเก่งบ่ นะครับ เมื่อว่าแม่วุธกาฬสินธุ์สิด่าเก่งบ่นะครับเนาะถึง ไปจังหวัดบ้านเพื่อนนะครับนะ มาเยี่ยมบ้านวุธกาฬสินธุ์กันนะครับ สิครับน่าจะบ่เลยจะอยู่บ้านเลย
แล้วแต่แม่แล้ว
เดี๋ยวมันเหลือแต่แม่ซะยิบ โอเคอ่ะไปฮอดแล้วครับพี่น้องครับ
โอ้บ้านเราติดใกล้ๆถนนใหญ่นี่หว่าแต่ทำเลดี
พี่สาวเพิ่งมา
จอดใช่ละวันเนี่ยขับจังไดล่ะ ขับเมื่อไหร่บ่
จอดหน้าบ้าน จอดไหนก็ได้
จอดฟังดีบ่จอดใช่
แถวหน้า
เที่ยวยาคน
เดินยา
นะขับรถมาขับรถมา โอ้น้ำท่วม
โอ้ยน้ำท่วมร้านลาบเป็ดนะ
เสิ่งเลยบ่วะพี่วุฒิให้เซ็งบ่
ครับครับ
วาสนาลาเป็ดให้เซ็งบ่
เหนื่อยมาก เรื่องเพลง
ขับรถกันครับ ถึงแล้วนะครับวัดวุธกาฬสินธุ์ ขามบ่ไรครับ วัดพุทธไม่มีสะพาน
ผมบ่มีบ้าน
มันไม่มีบ้านหน่อยวัดที่โตนแท้
บ้านเหนื่อยกับแม่
อันนี้ก็มีเนาะ
เพิ่นบ่ให้หยังได้บ่ ไปยังคือบ่ให้พี่วุฒิ
ยัง หาเงินอยู่ครับ เก็บเงินอยู่
จอดยานี่เพิ่นวะนี่บ่จอดป้ายานี่บ่ มันจะได้สุกบ่ล่ะนี่เขาไม่ได้เลย ถึงแล้วครับนี่ ฮะ เยี่ยมยอดทำข้าวมาได้ซื้อคนเขามาฝาก ใช้เงินเอาเนาะ ไป เดินทาง ไปนำทางที่เหรอ
ย่างไหนล่ะพี่วุฒิถามได้ไหนเนาะเบิ่งดู น้ำหนาดิ พวกเอานี่ไหมไม่เอาบ่
ฮะ ขาจังไหนล่ะบ้านนี่
ไม่
มันไม่แนวหรอก
หรือบ่เรือมา
โอ้ยบอกกันยังไงนะ
ใส่เกือบผ้าใบมาเลยนี่ใส่เกือบย่างบ่
สะพาน
ฮะ
ย่างอ้อมแล้วพี่ผมทดสอบเลย
ยัก
เดี๋ยวรองเท้าเปลี่ยนอยู่
โอ้คือย่างไก่เถอะล่ะ
ไกลอยู่ที่พี่
ถอดเกือบมาเนี่ยบ่เนี่ย
วาสนาลาบด้วยวุฒิลาบ
ถอดเกือบครับพี่น้องครับผมกี่ขานย่างโอ้ไกลเลย เกือบถอดเกือบ เขาว่าเขาก้อนเขาว่าต้องเทิร์นต้องถอดเกือบก่อนนะครับนะ
ไม่ธรรมดาตัวนี้
นี่เขาบ้านต้องถอดเกือบมันครับ แน่นอนเถอะวะ นี่น้ำล่างตีนพร้อม
ไม่ธรรมดาตัวนี้
โอ้โหมันต้องคูลงหมดเลย อ๋อ
ผ่านครับ
น้ำท่วมน้ำท่วมน้ำขึ้นมาเนี่ย นะไป แต่ทำแม่นั่นอยู่ไหน นั่นเห็นว่านั่น
สักลิ้นเดียวรถของ
เห็นว่านั่นเห็นว่า
ทางเขา ไปเขาสะพาน
เห็นว่าแม่เราว่าหัวเลยเขาด่าเลยมาย่างที่ย่าง ย่างก่อนตลอดจากของบ้านเนาะ
ยัน
เราอยากว่างเกือบมัน น่าตัวเองเนาะ โอ้ร้านลาบเป็ด คือแต่เสือ ไอ้ สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับ
สวัสดีครับ
มา
ไปเพราะว่าเดี๋ยวโปรเจกต์ขายอย่างแล้วนะก็เลยพากันทำความสะอาด ไปอย่าง
พี่สาว
จ้าพี่สาว
ครับพี่สาววุธ กาฬสินธุ์
สวัสดีค่ะ
นี่กับแม่เพิ่น
อันคุณแม่เพิ่นบ่อยากกลับบ้านเพิ่นว่าคุณแม่หายเก่งเพิ่นบอก
บอกเพื่อนแม่แต่ทั้งหมด
ว่าพื้นบ่
แม่ได้กินเก่งมันมาเลย
ด่าเก่งตัวเห็นด่าเนาะดีไปสิด่า
แม่ได้เบิ่งดูครับคุณแม่ได้เบิ่งดูด่าเราให้เบิ่งดู
เออ มื้อเช้าอ้ายถามหาตัวอ้ายคูณมาถาม
ว่า
ถามหาพื้นมาถามหาน้องชาย
แม่เราคิดฮอดผมก็
แล้วว่า เอื้อยว่าบอกว่าจะถามหามันซั่น
ครับตายยากที่สุด มาหอด
อ้ายแล้วมามื้อเช้าแล้วถามมาเป็นไดล่ะบักนักร้องโทรมาว่าซั่นโทรมาอยู่เนาะ ผู้ใดบ่ถามหาเนาะซั่น
คิดฮอดมาบ่ได้ก็เลยแต่งเพลงให้แม่
คิดฮอดมาอะไรที่เต็ม
แจ้งแค่ยัง แจ้งเราบ่
คิดฮอดแม่เด้อ
คิดฮอดแม่เด้อ คิดฮอดแม่เด้อ
ครับ
คล้ายๆกับขอบใจเด้อ อันนี้ขอบใจเด้อ
คิดฮอดแม่เด้อ
ที่รถน้องเขามาสะพานถึงมาจอดกัน
โอ้รถจอด ไปตอนเกือบยากมากครับพี่น้องครับน้ำท่วมทาง
มาน้ำหวานก็ถ่วมเด้
บ้านก็ท่วม
หวานหก
คิดฮอดแม่กันจะได้ไหมเนี่ย
แล้วก็
คิดฮอดแม่กันไว้แม่ที่เรากอดแม่แต่ว่าคิดฮอดแม่น่ะโอ้
คือหอดแนวใดบนนี้ที่
คิดฮอดแม่อะไร เออ
มา
อ้ายมันมาเมื่อเช้า
ขอพรแม่ครับพอดี ป้าเห็นว่าเอาบุญกฐินอยู่
บอก
โรงน้ำตาล
เอาบุญกฐินมามื้อโฮมบอก
สวายเรียบร้อยแล้วครับ บุญกฐินอยู่นี่บัวขาวนี่ครับ ก็เลยแวะมา เห็นบ้าน แม่เราบอกเก่งๆแล้วลูกชายว่าเบา เออแน่นอนดี เอาเว้าเบิ่งบัดนี้มาฮอดแม่นะ
ต้องกินข้าวกินน้ำบ่
กินข้าวเที่ยง
กินมานะครับ
กินข้าว บ่
กินมาแต่บ้านงานนะ แต่สิเลยไป
ไปงานใส่
งานบวชเมฆอภิสิทธิ์อยู่ศรีสะเกษอีก เดินสาย
สิเลยไปศรีสะเกษบ่เนี่ย
แม่นะครับ ทีมงานถ่ายอยู่พุ่น
ยังบ่ายเพิ่นมา บ่ถามหาผู้ใดจะค้นถามหาน้อง มื้อเช้านี่
อันนี้ร้านเปิดคือเก่าอยู่ครับ
ยายว่าบอกว่าอย่าถามหามันสั่นยายว่า
เปิดจ้าเปิด วันที่นี่ล่ะเพิ่นได้เปิดนี่ล่ะจ้าเพิ่น
โควิดเนาะคนหนึ่งเศร้าขาย
จ้าเพิ่นได้เพราะว่าร้านเขามันขายเหล้าขายหยังนำนะก็เลยต้องให้นี่เพิ่นแล้วก็สิเปิดประมาณสิ้นเดือนนี่ล่ะจ้ะกำลังเฮ็ดร้านเฮ็ดหยังใหม่อยู่
เพิ่นอนุญาตอ่ะ
กำลังถางหญ้าถางยุงใหม่
มันก็สิได้ขึ้นมาเรียนโฟกทองเก่าอยู่บ่
เบิ่งเบิ่งก่อนครับเบิ่งอีก
เมื่อก็ เบิ่งอีกแล้ว
แต่ว่าสิบ่ขายกลางเว้นแล้วนะเพราะว่าได้กี่เปิด10โมงอยู่สิบ่เปิด10โมงเราสิเปิดบ่าย3
ไปช้าหอดเด็กนะครับเนาะ
บ่มีผู้ซอยเพราะว่าเด็กน้อยเขาไปโรงเรียนหมด จ้าฮอดดึก
ไปมาแรงนะครับ
เปิดแต่บ่าย 3 แม่นขายยังบ่แลง
อบตเลิกงานมามันก็จะมากิน
แม่นบ่ลูกค้าเขามีอยู่แล้วนะพวกอบตพวก
ครับ
เทศบาลมันมาอยู่แล้ว
มีโอกาสมาแวะอุดหนุนนะครับเด้อลาบเป็ดกาฬสินธุ์เริ่ม สิ้นเดือนจะขายแล้วเพราะว่าโควิดเลยปิดไป ไม่ขาย
หลายให้แน่ตัว วันที่1ที่2ที่3ไปแล้วบัดนี้
ผู้อยู่ไกลกามา อุดหนุนนะครับผู้อยู่ไกลทั้งกาฬสินธุ์เนาะ
ครับ
ผู้อยู่ทั้งไกลอยากอุดหนุนไส้กรอกครับ ติดต่อเฟซบุ๊กกาฬสินธุ์ครับ ตอนนี้มีออเดอร์อยู่800แล้วครับ
<laughs> เดี๋ยวสั่งมาได้24 ชั่วโมงครับ
24 ชั่วโมงครับ สั่งตอนนี้กินชาติหน้า
ก็ มันเครื่องมันหลาย
กินซานาติ
เรื่องมันหลายบ่
มันบ่
ใส่ตะไคร้อหยังมันเดี๋ยวนี้
บ่
เด็ดสูตรมาจากไส
อย่าไปใส่ตะไคร้มันบูดเร็ว
แม่นบ่
อืม
มันเอา
เออมันบูดมันถือกินโอเด้ เดี๋ยวเขาบ่ส่งใหม่ๆมันสิแม่นอยู่บ่เดี๋ยวสิ2-3มื้อแม่นบ่ฮอด
มาเพิ่นแล้วทราบสิฮอดเขา
เออมันถือกินแล้วบ่
ครับ ทราบสิฮอดกรุงเทพ
ตะไคร้อย่าใส่
ทราบสิฮอดกรุงเทพเนาะ 2-3 มื้อพุ่นน่ะ สมเป็นพอดี
สูตร เทียที่สองน่ะแซ่บอยู่เด้บด สูตรเทียที่มาสุดท้ายนี่
มัน
ตะไคร้โอ
ว่ามันส่งมาให้ชิมบ่ ใส่ตะไคร้หลายโพด
หั นว่าคือส่งมาหน่อยแต่สั่นหันว่า
เห็นเครื่องครับแซ่บ หมูล้วนๆนะครับเนาะ
บ่เฮ็ดเนื้อนำ
เนื้อมันก็สิแพงไม่ได้
มันก็ยังเงียบอยู่ครับ ก็เลย
ส่งที่ไหนเนี่ย
ก่อน
ฮอดเนาะวัดกาฬสินธุ์ฮอดว่าจะซื้อของมาฝากมาฮอดแล้วบ่มีเลยเลยตลอด
ไปต่อใส่อีกบัดนี้
ศรีสะเกษครับ
ไปเฮ็ดหยังหั่น
งานบวชอีก
โอ้
เดินสายเอาบุญครับกี่เราเขาวัด มานำเขาวัด
จักหน่อยก็ เพิ่นเปิดดอกกันหูทางเดินบัดนี้
ครับ
ที่สอง
เปิดสิ้นเดือนมันจะเปิดอะไรอนุญาต บุญกฐินไปเอาบุญก็ เฮ็ดพอเดียว
อยู่นี่คือกันเพิ่นก็ติดโควิดเพิ่นติดกฐินจักสิเป็นเมืองใด หมู่สี่ติดเบิดฟัง
นั่นที่ละ
ทางถนนน่ะเพิ่นติด
ติดอีกแล้ว
เพิ่นจักสิเป็นแบบใดคือกัน
เฮ็ดจะได้ล่ะครับ เห็นมันเศร้ามันบ่เศร้าเบิดดอก
บ่มันบ่เซา
อยู่กับมันให้ได้เท่านั้นละป้องกันตัวเอง
แต่เพิ่นบ่เปิดมันก็หามาหากินบ่ได้
เพิ่นปัวเซาอยู่ดอกปัวเซา
แม่นะแต่หามันเศร้าเว้ย
ต้องเปิด
เนาะเพิ่นปัวเซาแล้วจน
ครับแต่หามันเศร้าเบิด
ผู้ตายก็ถือถึงน้ำล่ะ
บ่เศร้าดอก บ่ตายย้อน
แม่นบ่ล่ะ
ว่ามันตายย้อนโควิดดอก
ยอดไข่ป่วยอยู่นี่บ้านแม่เบิดอันเขาเลี้ยวไป3 เดือนตาย10กว่าคนแล้วเด้บัดโควิดเพิ่นบ่ตายเด้ล่ะ
อยู่คนละ ไกล
ฉีดวัคซีนตายไหมอยู่บ้านคือกัน
สิบ่ตายบ่
ตาย
อยู่นี่เนี่ยไข้ป่วยนี่เราบ่ได้ตายย้อนหมู่นั่น
ไม่ตายครับฉีด
ฮะ
วัคซีนผู้เพิ่นแพ้
ได้เงินบ่บัดนี้
ตายเหรอ
บ่ครับ โรคประจำตัว
โอ้แม่น
ท่านบ่ฉีดก็บ่ตายประจำตัวก็พอได้ใหญ่ไปใช้มันใช้ได้อยู่
แกเป็นอะไรตายอ่ะ อ๋อ
ฉีดไปแล้วบัดนี้ผู้ช่วยก็ช่วย
แล้วแกก็อายุเยอะแล้วเนาะ
แล้วแต่ร่างกายไผมันนะ
แม่ท่านได้ฉีดบ่ค่ะ
อืม
มัน บ่ให้ฉีดเด้อแต่ว่า
เพราะว่าหอบหืด
โรคประจำตัวอันตราย
อืม
นะมันกาฬสินธุ์บอกกับแม่เด้อบัดนี้ ไปเพิ่นบอกกับแม่เพิ่น มันสิมาอีก
มันจังไหวอะล่ะเจ้า
อืม อ่ะตายก็ตายไปก็
มาฮอดก็เอาเงินให้แม่ใช้ตัวเนาะ อันนี้ใช้เบิก เงิน YouTube บ่ทันออกพี่น้องออกกันแล้วแต่ว่าหยุดยาว
มาขอพรก็สิให้ลุงลุงเรื่องเรื่องให้ตัว
เอา
เนาะ
ออกเพลงใหม่บ่จ้ะ
เออให้ลุงลุงเรื่องเรื่องให้ชื่อเสียงโด่งดังตัว
พี่สาวเจ้าถามนะ
ออกเพลงใหม่บ่เดี๋ยวนี้
โอ้ยเจ้าบ่ฟังเลยเว้ยหัวหน้า
ยังครับยัง
บ่
ยังครับ
เอาเงินให้แม่ใช้นะเอา เงินให้แม่ใช้ตัวเนาะเอา เออตอนนี้ช้า นะครับพูดตัวตัวตั้งเดือนมาแล้วมาบ้าน
ครับถามเลย
3 เดือนบ่
เมื่อนี่เดือนที่สี่ว่ามัน
ไปแต่สงกรานต์พุ่น
กับเอื้อย
โอ้สงกรานต์
แต่แววไปยังจักเดือนแล้วแวว
3 เดือน
มาบุตรสี่สี่
บุตรสี่บุตรที่5
3-4 เดือน
เออ
เดือนแล้วไปแต่สงกรานต์
ถ้าสงกรานต์เหมือนเนาะ
สงกรานต์
อืม
ไม่ซื้อ เต็มร้อยปะ
สี่ยัง
อืม
เออเห็นว่าซื้อเอ็มร้อยนะ
เจมเลย
เจ้าก็ได้
เออ
แต่สิบอกไปเว้ย
เออให้ ซื้อเสียงโด่งดังให้เราร่ำรวยๆเด้อเออ ให้ได้เลี้ยงส่งมาให้แม่ใส่เนาะ
อ่า
เออให้คำให้คุณ
ไปสนใจ
ให้เจริญรุ่งรุ่งเออ
ครับ
นะเนี่ยครับว่า เกิดชินมาทางผ่านเนาะอะไรก็มาหอดแล้วก็ต้องมาหาตัวน้องเลย หาแม่นตัว อ่ะคลิปนี้ก็ซ้ำนี่นะครับพี่น้องครับ
อืม
ทางผ่านเราจะเดินทางต่อไปศรีสะเกษนะครับเนาะนี่ก็มาเด่นวานบุตร สิ้นเดือนมันก็จะเปิดร้านขายลาบเป็ดกาฬสินธุ์คือเก่า นะครับเนาะ
ชื่อร้านหยังวาสนาอยู่บ่
เออ
วัฒนาลาบเป็ดบ่
เออ
ถ้าอยู่แถวกาฬสินธุ์ครับอยู่อันบ้านนึงก็
มาอุดหนุนได้
เขาให้
บ้านเต่าไหไผ่ทอง
ตามแถวห้องครับพี่น้อง
24 ชั่วโมง
หมู่ 15
24 วุธ กาฬสินธุ์ มาอุดหนุนครับมีวัตถุยางครับ อาหารการกินครับมาจวดไปเลยนะครับเนาะ
กำลังปลูกผักอยู่
นะผักกระปลูกเองโอ้สุดยอด
เออปลูกเองแล้วเอ็ดแปลงไว้แล้ว
นะ
สะปลอดสารอย่างดีแล้วค่ะ
สำหรับคลิปนี้ครับ
อืม
นะครับทีมงาน ตอมลาพาจาก FC ไปก่อนนะครับเนาะเดี๋ยวเดินทางต่อนะครับกาฬสินธุ์ท่านแม่
อืม
แล้วก็ลิ้นเอื้อยสาว นะครับสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีแม่นะ
นะครับ
ขอบใจไดเดอร์
ขอบใจได้เด้อครับ
<laughs>